ไม่เห็นครับแล้วสิ่งไหนดีเขาจะกลุกเข้าหาตัวเรานะครับผม ตามความเชื่อคำโบราณโบราณเขาพูดมานะครับ
ดูลุงจะมาจับหางช้างนะคะ
หางช้างจะมีสีขาวสีโค้กสีดำครับผม แล้วแต่บางเชือกครับ
หางมันก็จนไม่มีหางเนาะ
นี่ค่ะดูดูข้างหลังนะคะ จับหางช้าง
อย่าไปอะไร
ย่าซื้อไปยายซื้อไปเลี้ยงสักตัวหนึ่งบ่
ลุงเจ้าของก็ยังบอกคุ้ม
อ๋ออันนี้คือทำเป็นแหวนแล้วเนาะ หางช้างคือทำ
วันนี้ลุงพูนแกเอาหางช้างหางดอกหางแก้วไปไว้ติดเนื้อติดตัว ขอบคุณครับ โชคดีมีชัยครับความเจ็บยาให้ได้ความไข่ยามีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตตลอดครับผม
แล้วสีขาวคืออย่างมัน
ก็ ตัวไหนครับผมตัวนี้ในมือผมคืองาช้างนะครับไม่ใช่กระดูกนะครับตัวนี้ครับ ถ้างาช้างมันจะเป็นเส้นเป็นลายแบบนี้ครับมันจะเป็นนี้ครับ งาช้างนี่เขาจะใส่ไว้เสริมดวงเสริมบารมีครับ
ดูลุงก็จะเลือกแหวนงาช้างนะคะ
ครับประดับบารมีบารมีเสริมดวงเสริมชะตาของเราเองครับผม
ก็ได้
ตัวนี้สามพันครับมันจะแพงสักนิดครับเพราะว่าเป็นงาช้างงากลางครับผม ตรงไป
ทำจากงาช้าง
ครับอันนี้งาช้างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจะเป็นเส้นเป็นลายเลยครับผม
แท้ๆ ทำจากงาช้างแท้ๆเลยนะคะแหวนงาช้าง
ครับผม ครับ
รถมารถมา
ครับนี่คือแหวนหางช้างครับ
โอ
ตัวนี้มันจะเป็นแพงกลางที่เขาตัดมาแล้วมันจะเป็นเส้นเป็นลายครับนี่ครับ
้ใหญ่มากเลย อุ้ย
ใส่ไว้เสริมดวงเสริมชะตาเสริมบารมีครับถ้างาช้างเราครับ
นี่นะคะ
ครับ
ใส่แหวนงาช้าง
กันนั่นกันนี่ครับ สิ่งไหนไม่ดีมองไม่เห็นเขาจะปัดเป่าออกไปครับถ้าของช้างไว้
สามพัน ยอดเลยนะครับ
ครับ เพราะว่างาช้างนี่มันแพงนะครับ ครับแพงจริงๆครับ ถ้าเกินหางมันก็ราคานี้ครับผม ผมให้เลขสวยกับลุงพลสองพันเก้าร้อย
สองพันเก้าร้อยลด
ครับ เอาเป็นเลขสวยดีกว่า
ลดแล้วนะคะเอาเป็นเลขสวยนะคะ
มันจะได้เก้า
หางมันจะดูดีกว่าเนาะ หางมันจะดูดีกว่า
มันแล้วแต่ครับผมแต่ถ้าได้งาช้างนี่เขาจะไว้ประดับบารมีครับ
อืม
บาบารมีมันจะเสริมดวงครับผม ครับ
ใส่ได้แต่นิ้วก้อย
อืม
นิ้วแกใหญ่ครับผม
นิ้วใหญ่ใส่แล้วไม่กลัวหลุด
อืม
หุยหาง
อืมแต่สวยนะ
ครับผม
ครับ เคยมีคนเอาหางมาให้ไง มาให้พ่อไป ให้พ่อไปแล้ว
อ้าวเอาทำไมนั่งล่ะนั่นน่ะ โอ้โหนั่งก็ได้โอ้โหไปดูค่ะ ไปดูนะคะโอ้โห นอนให้ดูด้วยโอ้โห นอนให้ดูด้วยนะคะนั่งแล้วก็นอนกินอิ่มแล้วก็นอนนะคะโอ้โห
โอ้ยทองพูนนอนนะคะเนี่ยค่ะ
กินกล้วยกินหญ้าหวานกินอ้อยหวานแล้วอิ่มแล้วก็นั่งแล้วก็นอนเลยนะคะแบบสบายเลยนะคะโอ
ลุงมอบ้รางวัลให้ทองพูนนะคะ
นี่ค่ะนี่นะ ได้หนึ่งร้อยเลยนะคะ แล้วก็ให้พี่สาวด้วย โอ้โหพี่สาวได้เยอะ ได้ร้อยห้าสิบเลย แล้วขอบคุณค่าด้วยนะคะโอ้น่ารักจังเลย
โอ้ยมีการนี้
โอ้โห
คุณ
ขอบคุณโดยน่ารัก
มันร้อนนะคะ
นี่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 ร้อนแล้วนะ
พี่ บ้างอ้อยกี่เรือมอ้อยกี่เตนอ้อยมือบ้าง
เด็กกับแม่เลี้ยวู
เดี๋ยวเดี๋ยวด ดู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 
เลี้ยวเลี้ยว
เอาเลี้ยวอะไรขแมร
ทำท่าน่ารัก
ใจกับแม่นู้นแม่ขาอะไรนู้นกับแม่ภาษา
โอ้ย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 ทำอะไรเนาะเนี่ยนะขอบคุณครับบ่ โอ้โห
นี่คือ
เอามาว่ากับแม่กับเพื่อนแน่ละบ้านเฮาคนบ้านเฮา
บ้องบ้องอ้อยอ้อยกันไรนะเวียดเวียดเตียนอ้อยพยมมือบ้าง
นี่นะ
เอาขาเต้นให้ดูหน่อย
โอ้โหช้างก็เต้นให้ดูได้ด้วยนะคะ โอ้
เออ่
นี ช้างจะเต้นให้ดูด้วยนะคะ น่ารักจังเลยค่ะ ดูดูดูสองพี่น้องนี่นะน่ารักจังเลย มีทั้งขอบคุณแล้วก็มีทั้งเต้นโซเต้นโชว์ด้วยนะคะ
โอ้ย หนอด้วยเจอ โอ้ อ้อยห้อยมันอ้อยห้อย อ้อยห้อยมัน หน่อย อืมออกนอกออกกำลังเจอ
ดูนะคะ สองเสือกน่ารักนะคะ
นะคะ
ตัวเล็กนี้ก็น่ารักตัวน่ารักเต้นด้วยนะคะน่ารักจังเลย
เอาเต้นนะคะ ช้างเตะบอลสักไกเยเอาเตะ
อืมโอ้ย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 โอ้ มะนาวก็ขอบคุณอีกแล้วนะคะ
อ่าเอฟ
เอาสองขาโชว์หน่อยเร็ว
โอ้
สองขาขึ้น
นี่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  นี่ โอ้เก่ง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 
เก่งมากเลยทองพูน
บ๊ายบาย
สับปะรดมันกินไม่ได้มันมัน ต้องหักไอ้นั่นออกก่อน
บายบ้องไตนาติดนี่ นุ่มนุ่มไตนาติด
น่ารักจังเลยนะโอ้โหตีลังกาบ่โอ้ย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 โอ้ คิดว่าจะตีลังกาบุ้ม
ได้แล้ว
ดูดู
ค่ะโอ้กินอยู่
นี่นี่
ค่ะขอบคุณ
โอ้ได้ตังค์ด้วยนะคะ นี่ได้รับรางวัลด้วยอือ ได้รับรางวัลด้วยนะคะ นี่ถอนสายบัวนะคะถอนสายบัว นี่ถอนสายบัวค่ะ
เนี่ย อันเนี้ย เสร็จแล้วจะไปที่ไหน
มา
เขาบอกว่าจะไปข้าง
แหวนหางช้างก็มีเด้อจ้าเด้อ
แหวนหางช้างราคาเท่าไหร่คะ
วงละสามร้อยกับวงละสองร้อย
อ๋อสามร้อยสองร้อยค่ะ
มามาหนูมา อ่ะแม่เพิ่นสิโศกสิหมานบ่จ้าก็เร็วหาแม่เพิ่นโศกเพิ่นหมานบ่จ้าก่อน จ้า
จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
แม่เพิ่นโศกเพิ่นหมาน แหวนหางช้างเนี่ยเอ้า
จ้า
ของมงคลมาน้ำสร้างนี่
จ้า โอ้กินสับปะรดนะคะ
น้องมองเคยเห็นช้าง มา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 
ไปไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
แหวนหางช้างนะจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ